สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชม ไก่ที่ซุ้มนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลานะครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย นะครับ วันนี้เข้าซุ้มนะครับ อันนี้เป็นเล้าใหม่ที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ เอาไว้ ใส่ไก่เล็กนะครับ ที่ ฟักออกมาเป็นตัว ก็จะขังไว้กับแม่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นล็อกแม่ไก่นะครับ ล็อกแม่ไก่โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะ ขึ้นฟักไข่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นแม่ฝากผสมเจ้าสาเจริญโชคนะครับ แม่นี้ นะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยครับ <coughs> อันนี้เป็น แม่ทองคำขาวเป็นลูกทองคำขาวของเสียยะเพชรเจริญโชคนะครับ นี่ครับผสมกับสาเจริญโชคนะครับ แม่นี้ก็เพิ่งเอาไป ขังไว้ล็อกใหม่นะครับ เพราะว่า ฟักไข่แล้วออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ แม่นี้ก็เป็นแม่บารมีนะครับ ฟักไข่อยู่ครับ อันนี้แม่บุญชูนะครับ ไข่หมดทุกแม่แล้วครับ นะครับ นะครับ แม่หนึ่ง ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นพ่อไก่นะครับ อ่าก็จะมีอีกโซนนึงนะครับนี่ ไก่เล็กนะครับ ปล่อยไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ยังปล่อยผมปล่อยไม่เยอะ อันนี้เป็นเจ้ามังกรแดงนะครับ มังกรแดง อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสาเจริญโชค เป็นลูกชายเจ้าสาเบญจลักษณ์ที่ผมใช้อยู่ใช้ทำพ่อไก่อยู่ตอนนี้นะครับนี่ครับ อ่า สถิติสามไฟนะครับ คู่เกิดนี่ชนชนะหกแสนหกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมทำพ่ออยู่นะครับ ครับ ส่วนในแจ้ร้านนี่แจ้ร้านถ่ายขนอยู่นะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลย เดี๋ยวพามาชมลูกไก่กันครับ นี่ครับ อันนี้เล้าใหม่ที่เพิ่งทำเสร็จ อันนี้เป็นลูกหม่ำ หม่ำเนี่ยก็คือเป็นพ่อของเจ้าบิ๊กกัป ค่าตัวสี่ล้านที่อยู่กับเสี่ยเชิมหนุ่มลงหมีนะครับนี่ครับ ตัวเมีย คอกแรกนะครับ ได้สามตัว ผมเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ทำสายตัวเมีย ตอนนี้ทำคอกสองอยู่นะครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับ ซุ้มป๊อปปอนฟาร์ม อันนี้ก็เป็นมังกรแดงนะครับ บวกสาเป็นจลักษณ์ทำให้พี่ชายที่จองไว้นะครับ ได้แปดตัวนะครับ อีกแม่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูกแจ้ร้านนะครับ จะไม่มีลูกสาเจริญโชคเพราะว่าผมเพิ่งทำนะครับ อันนี้ลูกแจ้ร้านทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นลูกแจ้ร้านนะครับ นี่ครับ นี่ ชุดนี้นี่รอโตเลยครับ นี่ ครับกำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวก็คงเอาไปปล่อยนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง นะครับ นี่ก็ลูกแช่ร้านเหมือนกัน เดี๋ยวคงเอาไปปล่อยนะครับ ชุดนี้ ดื้อสุดๆแล้วครับ นี่ครับอาจแดดส่องนะครับ ช่วงบ่ายก็จะส่องมาถึงไก่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้ชมกัน ผม ไม่ได้อัพคลิปลงนานแล้วครับใน YouTube ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ แหมสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวกระดูกดีมากครับนี่ครับ ดื้อครับพวกนี้ ครับ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาสอบถามในกลุ่มไลน์นะครับ มันจะมีรายละเอียดให้ชมเยอะ บางครั้งผมตอบไม่หมดนะครับ อยู่ใน YouTube ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยครับ ส่วนมากผมจะให้เบอร์ไป นะครับ หลายท่านก็ไม่กล้าโทรมา <laughs> นะครับ ถามได้นะครับ ถามได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร มาชมมาศึกษาสายพันธุ์ได้นะครับ อ่าเราคนชอบไก่ด้วยกันเนาะ ออกหนึ่ง อ่าอันนี้ ชุดนี้ผมเก็บไว้ทำสายนะครับ นี่อันนี้เป็นลูกแจ้ล้านเหมือนกันครับ นี่ คือพวกนี้รอโตอย่างเดียวครับ ไปอย่างรวดเร็ว แม่หนึ่งนะครับ นี่ กำลังเลี้ยงลูกอยู่พวกนี้ครับ นี่ครับ ลูกไก่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัว นี่ประมาณนี้นะครับ ไก่ก็ไม่เยอะนะครับ ถามว่า เลี้ยงเยอะกว่านี้ไหวไหมผมไม่ไหวครับ <laughs> ผมดูแลจัดการได้แค่นี้นะครับ คือคนเรามันก็จะมี การจำกัดลิมิต ส่วนตัวของใครของมันนะครับ ผมว่าผมทำแค่นี้ กำลังพอดีนะครับ ไม่เยอะแล้วก็ ไม่ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็คงเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูเพาะไก่อย่างเต็มตัวนะครับ อ่าโอเคครับผมยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจ ลูกไก่หรือว่า สอบถามเรื่องการเพาะพัฒนาไก่ยังไงก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ ผมอาจจะเอาแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้พี่น้องได้ กดเข้าไปดูกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ